เคลียร์ดราม่าไขข้อข้องใจจากคลิปที่แล้ว ผมเอาคัน FISHKING ตัวนี้ พร้อมด้วยสายเอ็น FISHKING Plus ห้าสิบ ปอนด์แต่ทบสองนะฮะ ไปลากรถออดี้แล้วมีกระแสดราม่าแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะว่า มีคนนั่งในรถไหมฟิล์มดำจังเลย เปิดกระจกให้ดูหน่อย รอบๆคันมีคนเข็นไหม ผมไม่ปล่อยให้ค้างคาใจ ผมเอารถ Porsche คันนี้มาเลยนะครับ จะได้ไม่มีกระแสดราม่าว่าเอ้ยมีคนขับอยู่ข้างในหรือเปล่า แล้วฟิล์มดำหรือเปล่า ผมจะเอาโดรนให้ทีมงานถ่ายเลยนะฮะ รอบๆคันให้ดูเลยว่ามีคนเข็นหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จัดหนักเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลากรถให้ดูอ่ะพี่เล็กเข้ามาเลย เดี๋ยวมาจัดกันเลย ใช้อะไรบ้างเนี่ยเนี่ยคันอะไรเนี่ย
อ๋อ คัน FISHKING ครับ รุ่น SPIDER X ครับ
อ่า FISHKING SPIDER X นะสายเป็นสายแบรนด์
อ่า
FISHKING นะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาแค่ สี่สิบ ปอนด์แต่ทบคู่นะฮะ เพื่อมาลากรถเป็นตันนะฮะ ให้ดูว่าสายแบรนด์ FISHKING เหนียวแค่ไหน แล้วคัน SPIDER X จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะไปเปิดหลังคารถ Porsche คันนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
Round one.
ไม่ โอ้ จงมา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  ดูจงมา จงมาเห็นยังครับ นี่คัน FISHKING ครับ รุ่น SPIDER X ครับลากมาแล้วครับมาจงมาจงมาจงมา จงมามาอีกหน่อย มาอีก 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 คานเอาไหวครับแต่คนไม่ไหวเอาถอยมาเยอะนั้นไหม
Round two.
เดินแล้วนะเออ งัดแล้วนะนี่มางัดก็ได้เห็นจะดูนี่ดูดู นี่มันก็ได้ว่าแท้ไม่แท้แท้ไม่แท้ FISHKING นี่ไง นี่ SPIDER X แท้ไม่แท้ดู ดูดู เรื่องลาม่าชอบกันนักดู นี่ ลากกันจะจะเห็นไหมเห็นหรือยัง เห็นยัง เห็นหรือยัง
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงไม่มีดราม่ากันอีกนะครับ เอามาลากกันให้เห็นดูจะๆเลยนะครับ ว่าไม่มีคนนั่งเปิดกระจกเปิดหลังคาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาโดรนนะฮะบินรอบคันเลยนะครับ ไม่มีคนเห็นรถนะครับ เป็นไงมั่งครับ วันนี้ลากใช้ไหล่แบกเป็นไงแล้วเขียวช้ำไหมฮะ
ก็
เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันนะฮะว่าเขียวช้ำไหมเพราะรถตัวนี้ก็น้ำหนักพอๆกันกับรถออดี้เลยนะครับพี่เล็กสรุปคัน
เดี๋ยวต้องไปดูต้องไปดู
FishKing SPIDER X กับสาย FishKing Plus เนี่ย
ครับ ครับ
สองอย่างเนี้ยผ่านไหมครับ
ผ่านครับผม